ท่านผู้ชมคะหลังจากที่พี่ปูเคี่ยวเนื้อนะคะพี่ปูไม่รู้จะทำเมนูอะไรนะคะแล้ววันนี้พี่ปูติดธุระนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นพี่ปูจะไม่ว่างทำอาหารตอนที่ลูกตื่นนะคะพี่ปูก็เลยเตรียมทุกอย่างไว้นะคะอันนี้เนื้อที่พี่ปูทาหม่าล่าไว้พี่ปูจะยังไม่ทอดนะคะเพราะว่าอยากให้ลูกทานร้อนๆนะคะ เวลาทอดเนื้อเขาคงทอดเองได้นะเพราะว่าแม่เตรียมให้ทุกอย่างแล้วนะคะนี่นะคะใครที่ยังไม่รับประทานนะคะเอ่อพี่ปูก็ เอาซีลพลาสติกคลุมไว้นะคะเดี๋ยวไปดูซิว่าพี่ปูทำอย่างไรนะคะในการเตรียมอาหารง่ายๆไว้ให้ลูกพี่ปูรับประทานเนี่ยนะคะไปชมกันเลยค่ะ เฮ้ยน่ากินใช่ไหมล่ะน่ากินใช่ไหมล่ะ พี่ปูก็คงจะต้องกินก่อนใครนะคะ อืมน่าทานนะสิ บอกแล้วว่ามันไม่ได้ยากอะไรเลยนะคะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะกินกับปูบายกฤษณานะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะไปชมคลิปดีๆเลยนะคะว่าวันนี้พี่ปูจะชวนทำเมนูอะไรนะคะท่านผู้ชมคะมาต่อกันอีกหนึ่งเมนูแบบง่ายๆเลยนะคะเนื่องจากว่าเอาหม้ออบแรงดันออกมาแล้วนะคะแล้วก็ขี้เกียจล้างบ่อยๆนะคะยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรเลยนะคะรู้แต่ว่ามีเสือร้องไห้อยู่สี่ชิ้นนะคะแล้วขาหมูก็ยังกินตอนนี้ไม่ได้คงจะต้องทำอะไรไว้ให้เด็กๆรับประทาน ก่อนสักหนึ่งมื้อนะคะ เขาเรียกว่าเตรียมวัตถุดิบไว้ก่อนนะคะแล้วค่อยมาคิดกันทีหลังว่าเราจะทำอะไรดีเรียบร้อยนะคะเอาออกจากหม้ออบแรงดันแล้วนะคะมีสี่คนพ่อแม่ลูกนะคะกินเมนูง่ายๆกันเนาะ เอ่อพี่ปูซื้อพริกหม่าล่านะคะยี่ห้อนี้มาจากแมคโครนะคะเพราะว่ามีคนบอกกับพี่ปูว่าอร่อยนะคะพี่ปูก็เป็นคนเชื่อคนง่ายนะคะพี่ปูก็ลองสิคะลองเอามาทานนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันนะคะ รำข้าวของพี่ปูไปนิดนึง คนนะคะให้ทุกอย่างเข้ากัน พี่ปูก็ทำชิ้นแบบง่ายๆนะคะท่านผู้ชมเวลารับประทานมันจะได้ง่ายๆนะคะ พี่ปูก็ใช้ผงหม่าล่านะคะที่พี่ปูผสมไว้เมื่อกี้นะคะ ทานะคะเพื่อเพิ่มความเผ็ดร้อนนะคะ กลับอีกด้านนึงนะคะแล้วก็ทาเลยนะคะสี่ชิ้นนะคะสี่คนสบายๆนะคะ พักไว้ค่ะพี่ปูก็มีหัวไชเท้าดองติดบ้านอยู่นะคะท่านผู้ชมบางทีพี่ปูก็ไม่ได้ว่างพอที่จะทำอะไรทุกอย่างเองไปหมดหรอกนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีอุปกรณ์สำเร็จรูปไว้เสริมนะคะที่บ้านเรา บอกแล้วนะคะว่าลูกพี่ปูชอบกินอะไรที่มันสวยงามด้วยนะคะมันจะมีผักดองที่เหลือจากการแต่งดอกนะคะพี่ปูก็จะมาหั่นฝอยๆนะคะ ในระหว่างที่ยืนหั่นของนั้นนะคะพี่ปูก็ไม่ได้ว่างเลยนะคะพี่ปูตั้งน้ำใส่น้ำส้มสายชูไปนิดนึงนะคะ ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะพี่ปูชอบเอาเมนูมารวมกันนะคะเพราะฉะนั้น บ้านพี่ปูวันนี้ทานข้าวกล้องนะคะพี่ปูก็จะเอาไข่กุ้งนะคะใส่ลงไปเลย คือเป็นเมนูที่พี่ปูคิดเองในใจว่าลูกน่าจะชอบนะ แล้วผักดองนะคะ เศษที่เหลือนะคะพี่ปูก็จะคลุกเคล้านะคะให้เข้ากันนะคะผักดองยี่ห้อนี้รสชาติดีนะคะเพราะฉะนั้นข้าวพี่ปูมีรสชาติแล้วนะคะ คนให้เข้ากันแล้วก็เดี๋ยวเราไปใส่พิมพ์ไว้นะคะ ข้าวพี่ปูก็ยังคนไม่เข้ากันนะคะแต่ว่าไข่ของพี่ปูเริ่มใช้ได้ถูกใจพี่ปูแล้วพี่ปูก็หันมาเอาไข่ขึ้นแค่นั้นเองท่านผู้ชมคะพอคนถูกใจแล้วก็ชิมรสชาติได้แล้วนะคะหาพิมพ์ที่ตัวเองชอบนะคะมาใส่เลยนะคะ ขั้นตอนอาจจะเหมือนวุ่นวายหน่อยนะคะเพราะว่าพี่ปูเอามารวมกันหมดนะนะคะนี่จะเป็นน้ำเกรวี่สำเร็จรูปนะคะที่พี่ปูมีติดบ้านอีกแล้วนะคะเพราะว่าลูกพี่ปูชอบกินของพวกนี้นะคะบางทีพี่ปูก็ต้องมีอุปกรณ์สำเร็จติดบ้านอยู่เหมือนกันนะคะ วันนี้เจอทั้งผักดองเกาหลีนะคะเกรวี่ฝรั่งนะคะหมาล่าจีนนะคะเราเอามายำรวมกันค่ะ รสชาติของเขาก็ดีอยู่แล้วนะคะแต่ว่าพี่ปูจะต้องเติมน้ำลงไปนิดนะคะ แล้วก็มาชิมรสชาติใหม่นะคะใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะอันนี้จะเป็นน้ำเกรวี่เอ่อพริกไทยดำนะคะของแมคโครเพราะเอิญพี่ปูก็ไม่มีถุงให้ดูซะแล้วนะเพราะว่าเหลือปุ๊บพี่ปูก็ใส่กระปุกนะคะ ใส่ตู้เย็นไว้เพราะว่ามันสะดวกเราแค่มาปรุงรสเพิ่มตามที่เราชอบเองแต่ว่ารสชาติของพริกไทยเนี่ยนะคะก็จะมีความเผ็ดร้อนนิดนึงนะคะเข้ากับหม่าล่าพี่ปูมากเลยนะวันนี้ เอ่อของสำเร็จรูปเนี่ยนะคะท่านผู้ชมบางทีมันก็ไม่ได้ถูกใจเราเอ่อทั้งหมดนะคะเราก็ต้องมาดัดแปลงให้เป็นรสชาติของเราอะนะคะพี่ปูก็ชิมจนเป็นรสที่พี่ปูต้องการแล้วนะคะ วันนี้ไม่ได้ใช้เนยนะคะเล่นน้ำมันรำข้าวนี่แหละค่ะ คงไม่มีใครอยากดูพี่ปูเท่าไหร่มั้งเพราะว่ามันง่ายจัดเลยนะคะเมนูพี่ปูแค่มาเสนอไอเดียแค่นั้นเองนะคะวิธีการทำเนี่ยใครๆก็ทำเป็นนะเกาของสำเร็จรูปมาทำมันจะไปยากอะไรล่ะคะพี่ปูก็จะใส่แครอทฝากเข้าไปในกระทะหน่อยนะคะเพื่อจัดแต่งจานนะคะ มันเสือร้องไห้นะคะเอ้ยน่ากินน่ะ พี่ปูเอาเนื้อขึ้นไปแล้วนะคะก็รอให้แครอทพี่ปูสุกนิดหน่อยพอแล้วนะคะไปจัดจานของพี่ปูก่อนเลยนะคะ พี่ปูทำแบบง่ายๆเลยนะ วันนี้พี่ปูจะไปธุระนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆเขายังไม่ตื่นกันนะคะ พี่ปูก็ คงจะต้องทำรับประทานเองก่อนนะนะคะ คนไหนเสร็จก่อนก็กินก่อนนะคะพี่ปูก็จะราดเกรวี่แล้วนะคะท่านผู้ชม อันนี้ของพี่ปูเองนะ พร้อมรับประทาน ปิดคลิปกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมน่าทานใช่ไหมล่ะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะเดี๋ยวมีของฝากท้ายคลิปอีกนิดนึงนะคะอยากให้หน้าตาดีอีกนิดนะคะเราก็ใส่ไข่กุ้งลงไปนะคะ แล้วก็ต้นหอมนะคะใส่ลงไปเลยนะคะ ทำความสะอาดแล้วนะคะล้างแล้วก็โรยลงไปแบบง่ายๆแบบนี้นะคะในมื้อนึงนะคะที่เราไม่มีเวลานะคะ เดี๋ยวพี่ปูก็ จะขอชิมนะคะว่าฝีมือตัวเองนะคะวันนี้เนี่ยที่จับทุกอย่างเอามารวมกันเนี่ยนะคะมันออกมาเป็นอย่างไรนะคะอือหือเนื้อกรอบๆเลยนะคะ ก็เด็ดสิคะท่านผู้ชมท่านผู้ชมคะมันอร่อยเกินคำบรรยายนะคะไม่รู้จะบอกยังไงเลยนะคะเวลาเราทานร้อนๆนะคะทุกอย่างไม่น่าเชื่อมาจากหลายประเทศแต่ว่าออกมาลงตัวค่ะ อือหือ สุดยอดค่ะเสือร้องไห้เลยนะคะ